สวัสดีครับผมเจมส์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมก็จะพามาดูนะครับความเชื่องนะครับของน้องดอกหมากนะครับก็เพื่อนๆนะครับถามกันมาว่าเออทำไมน้องดอกหมากนะครับถึงเปลี่ยนทรงไปสวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่การฝึกไก่ป่าการเลี้ยงไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับไม่ได้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่องของผมครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย สวัสดีครับผมเจมส์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมก็จะพามาดูนะครับความเชื่องนะครับของน้องดอกหมากนะครับก็เพื่อนๆนะครับถามกันมาว่าเออทำไมน้องดอกหมากนะครับถึงเปลี่ยนทรงไปผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าน้องดอกหมากเนี่ยครับเอ่อมีการเลี้ยงนะครับเอ่อด้วยความที่แบบสมบูรณ์เกินนะครับแล้วที่เห็นว่าหงอนหงอนของน้องว่าทำไมหงอนของน้องเนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนไปใช่ครับผมได้ทำศัลยกรรมหอนไก่เนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปจบนะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยได้ทำศัลยกรรมหอนไก่แต่ว่าผมขออนุญาตไม่ลงคลิปนะครับเพราะว่ามันอาจจะเสียงได้เนาะนี่คือหอนของน้องนะครับความสวยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยจริงๆนะครับศาสตร์ในการเลี้ยงไก่ในการตกแต่งหอนไก่มันมีเยอะมีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วข้อมูลที่ว่าผมมีข้อมูลที่ผมรู้ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะหรอกนะครับ แต่ว่าในสิ่งที่แบบที่ผมทำออกมาเผยแพร่คลิปออกมาเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นคลิปที่แบบเออได้ผลจริงๆเนาะทำการทดลองแล้วว่าเออเนี่ยมันเป็นคลิปที่ดีจริงๆมันทำออกมาแบบนี้ไก่จะสวยจริงๆนะไก่จะดีจริงๆนะครับตัวนี้นะครับรูปทรงนะผมก็จะพยายามพูดบ่อยๆว่ารูปทรงแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่รูปทรงของไก่ป่าแท้แล้วนะครับ ซึ่งรูปทรงของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในรูปแบบความเป็นป่าผสมมากกว่าเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมชอบเลี้ยงเอ่อไอ้ทรงเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ครับเราเน้นผสมผมต้องขอบอกเอ่อความลับตรงนี้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากเลี้ยงผสม เพื่อนๆนะครับต้องเลี้ยงขุนให้อ้วนนะครับเหมือนตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ว่าใครจะบอกว่าเออใช่ครับตัวนี้ไก่ของพี่เจมมันคือแบบเป็นป่าผสมแล้วรูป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 ทรงของเขาก็อยู่แบบนี้ตั้งนานแล้วผมไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าผมอ่ะมีคลิปน้องตั้งแต่ตอนได้มาแรกๆนะครับผมก็จะรู้ว่าเออเนี่ยทรงของน้องเนี่ยตอนเป็นเฉลยเนี่ยเออมันเป็นแบบไหนนะแล้วลูกของเขาเนี่ยจะจ่ายออกมาจะเป็นแบบไหนคลิปนี้ครับผมก็จะมาอ่าบอกเพื่อนๆนะครับว่าเนี่ยเออไก่ของผมว่าทำไมเออรูปทรงมันเปลี่ยนทำไมรูปมันคล้ายออกมาเป็นลูกผสมนะครับก็จะมาบอกให้กับเพื่อนๆรู้ว่าเออผมมีวิธีเลี้ยงของผมนะผมเลี้ยงผมเลี้ยงให้มันอ้วนแบบนี้ไอ้ทรงมันเปลี่ยนแบบนี้เพราะว่าเราอ่ะเน้นเพาะพันธุ์เราเน้นผสมแต่ว่าตัวเมียที่เห็นนะครับตัวเมียแบบนี้เขาเรียกว่าตัวเมียไก่แจ้หรือว่าตัวเมียไก่ต่อตัวเมียตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตัวเมียตัวนี้ไม่มีความเป็นไก่ป่าเลยนะครับ ตัวเมียตัวนี้เป็นสายไก่ต่อนะครับ เป็นสายไก่ต่อหรือว่าไก่แจ้ที่เพื่อนๆเรียกนะครับ นิยามคำว่าไก่ต่อมาจากไก่ชนิดไหนก็ได้ครับ ที่เราใช้ในการต่อนะครับ ไก่ต่อเนี่ยมันไม่ได้ว่าแบบเป็นชื่อมาดั้งเดิมนะครับ ไก่ต่อคือเป็นไก่ที่โดนฝึกมาเพื่อที่จะไปเป็นไก่ต่อต่อกับเชลยเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่แจ้ไก่ป่าก็สามารถเป็นไก่ต่อได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะให้เพื่อนๆดูเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปน้องตอนแรกๆกันครับ และนี่ก็คือเป็นคลิปของน้องนะครับ ตอนที่ผมได้น้องมาแรกๆนะครับ คือน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียวมากๆเลยนะครับ รูปทรงเนี่ยของเขาก็จะต่างกันอยู่ ผมบอกแล้วนะครับว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ย ผมชอบที่จะเก็บหลักฐานเอาไว้เนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยว่าเนี่ยเราทำแบบนี้ทำไม เราทำแบบนี้ออกมาทำไม เพื่อที่จะเพื่อนๆก็จะได้ดูกัน เพื่อที่จะเป็นความรู้ ช่องของผมนะครับ ก็คือเน้นเป็นความรู้ครับ ไม่อยากให้มามีดราม่าอะไรกันเนาะ ผมบอกเลยเลยว่าทุกคลิปที่ผมทำมาเนี่ยทำด้วยเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็รักทุกคน อยากให้ทุกคนนะรักผมเหมือนที่เอ่อผมรักทุกคนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ